ขอบคุณนะครับขอโทษนะครับขอบคุณครับ อนุญาตนะครับมีหน้าติดลงช่องหน่อยไม่เป็นไรนะ เอาวันนี้รอบสื่อมวลชนครับ มีพี่ๆมา ดูรถไฟกันเต็มเลยครับ ครับขออนุญาตนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในของเจ้า Kiha หนึ่งแปดสามนะครับ อือหือน่านั่งครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูคันที่สองฮะ นี่ฮะมาแล้วครับผมอยู่กับ
เดี๋ยวก็ทำงานไวมาก
คุณเติ้ลครับเดี๋ยวขอในช่างขึ้นมาครับ โอ้โหเนี่ยฮะ รถไฟที่เราจะได้นั่งไปท่องเที่ยวกันอีกไม่นานนี้ครับ นี่ครับมีเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปกันครับ ขอโทษนะครับขอโทษครับ ครับ
รถไอ้นี่ไงท่องเที่ยว
โทษนะครับ โหนี่ยังมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่เต็มร้อยครับ ประตูอัตโนมัติครับไม่ต้องเปิด อ๋อคนเยอะครับ ขอโทษนะครับ นี่คือคันสุดท้ายครับประตูอัตโนมัติครับ อ๋อ นี่ก็จะเป็นห้องขับคันท้ายนะครับ ขอโทษนะครับ นี่ครับ เอ้าแต่พี่ก้อง
อ่าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับแหม
สวัสดีค่ะ
กลับวันไหนกันพี่
อ่าวันวันพฤหัสค่ะ
กลับญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ประตูทำงานไวมากครับ